วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระเทพวชิรญาณณวัดหนองป่าพงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีหลังจากมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ พระราชพระราชภาวนาวิกรมเป็นพระเทพวชิรญาณภาวนาวิธานโกศลวิมลศาสนากิจจาธรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นเทพฝ่ายวิปัสสนาธุระมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ห้ารูปคือ พระครูประหลัดพระครูวินัยทรพระครูสังฆรักษ์พระครูสมุและพระครูใบดีกาเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระเทพวชิรญาณมีนามเดิมว่าเลี่ยมจันธรรมอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ ต่อมาได้กราบนมัสการฝากตัวเป็นศิษย์พระโพธิญาณเถระชาสุภัทโทหรือหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงจากนั้นหลวงปู่ชาได้ส่งท่านไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่วัดสาขาของวัดหนองป่าพงที่นครเวียงจันทร์ประเทศลาวและปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองป่าพง พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระครูวิมลปัญญาคุณวัดป่าศรีแสงธรรมอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีหลังจากมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะมีนามว่าพระปัญญาวชิระโมลีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระปัญญาวชิระโมลีเจ้าอาวาสวัดป่าศรีแสงธรรมเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นพระนักพัฒนาจากการที่เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนศรีแสงธรรมหรือโรงเรียนเสียดายแดดซึ่งพระปัญญาวชิระโมลีได้นำความรู้ที่ได้จากการศึกษาโซลาร์เซลล์มาต่อยอดเป็นพลังงานทดแทนไว้ใช้ในโรงเรียนและสร้างระบบสมาร์ทฟาร์มรถเข็นนอนนาสถานีไฟฟ้าเคลื่อนที่รถไฟฟ้า อี วี Car จากแผงโซลาร์เซลล์เป็นต้นจนทำให้ลูกศิษย์บางคนตั้งฉายาว่าพระเสียดายแดดและพระครูโซลาร์เซลล์ นอกจากนี้ยังพัฒนาพื้นที่โดยรอบวัดให้เป็นแปลงเกษตรส่งเสริมหลักการตามพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงจนได้รับยกย่องจากเว็บไซต์ข่าว The Book ให้เป็นพระสงฆ์แห่งปี วันนี้ที่สถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยที่จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเป็นวันที่หก โดยมีพันเอกกรการนาเวศวนิชกุลรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในการมอบอาหารพระราชทานที่ปรุงสุกใหม่จำนวน สามพั หนึ่งร้อยสามสิบ ชุดให้แก่ผู้แทนอำเภอหัวหิน อำเภอสามร้อยยอด อำเภอปราณบุรี อำเภอกุยบุรี อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ อำเภอทับสแก อำเภอบางสะพาน และอำเภอบางสะพานน้อย เพื่อนำไปแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อน แก่ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมกันนี้ได้นำอาหารพระราชทาน น้ำดื่ม และชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปเยี่ยมผู้สูงอายุและผู้พิการในพื้นที่ตำบลไร่เก่า อำเภอสามร้อยยอดจำนวนสามราย ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดตั้งครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ได้รับความเดือดร้อน ซึ่งเป็นการช่วยเหลือด้านความเป็นอยู่ในเบื้องต้น ทั้งนี้สภากาชาดไทยขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาท ก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อมอบชุดทานน้ำใจช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตน ผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และไร้ที่พึ่งเพื่อลดความเสี่ยง ป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย เลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหกหกสี่